โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับ เรียนรู้ในเรื่องของ PHP PDO และก็ MySQL นะครับ ก็ สำหรับการ training ใน วันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ระบบจัดการหอพักออนไลน์นะระบบจัดการหอพักออนไลน์ ซึ่งก็เป็น ระบบในเรื่องของการจัดการการเช่านะครับ การบริหารจัดการห้องพักนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจ่ายชำระค่าห้องอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้ในรายละเอียดว่าขั้นตอนในการพัฒนาระบบเนี่ยมันมี step ยังไงบ้างนะครับ เราควรที่จะไปรู้เรื่องอะไร นะครับ แล้วก็จะเขียนโปรแกรมออกมายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปทีละ step นะครับ ซึ่ง เราจะใช้เทคโนโลยีที่เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ก็ถือว่ายังใหม่อยู่ในสำหรับประเทศไทยนะฮะ ก็คือ PDO นะฮะ เป็น PHP Data Object นะครับ PHP Data Object ก็เป็น Object ทางด้าน Object Oriented Programming นะครับ ที่เราจะ extend ออกมานะครับ เรียกใช้งานกัน นะครับ ซึ่ง ใน PHP เวอร์ชัน5.5 เนี่ยมันยัง มันจะเน้นไปที่ Object แล้วนะครับ ซึ่งตัวการเขียน Connection แบบเดิมเนี่ย MySQL Connect แบบเดิมเนี่ยเขาจะเลิกใช้แล้วนะครับ PHP 5.5 ขึ้นไปต้องใช้เป็นลักษณะของ PDO หรือ MySQLi นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูในส่วนรายละเอียดต่อไปกันเลยนะครับ ว่าเราจะ พัฒนาอะไรบ้างนะครับ เราจะออกแบบระบบกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ